สวัสดีครับ ช่องทีเด็ด LSM วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะไม่พลาดทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสชนะถึง 80-90% เลย แล้วก็มาให้ทีเด็ดน่าเชียร์แบบนี้ทุกวันนะครับ ก็สามารถกดติดตามกันมาได้นะเนาะเราจะไปที่ฟุตบอลนะฮะโคปาโดบราซิลนะบอลถ้วยนะของประเทศบราซิลนะฮะเป็นคูไซโร่นะฮะเจอฟูริโมเอนเซ่นะครับคู่นี้แข่งช่วงเช้านะ7 โมงของอีกวันหนึ่งนะก็เก็งก่อนทั้งคืนเนี่ยนะนั่งดูบอลคู่อื่นก่อนวันนี้บอลแม่งเยอะมากๆนะตั้งแต่2 ทุ่มนะเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3นะชอบดูเวลาไหนก็สามารถคลิกเข้ามานะออกตัวได้เลยนะเจอกันมาแล้ว40 เกมสลับคู่นี้นะเสมอ9เจ้าบ้านชนะ13ทีมเยือนนะฟูริเอนเซ่ชนะไป18ครับฟอร์มช่วงหลังนะครับทีมเยือนเล่นดีมากๆ6 เกมหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ5และเสมอ1 5 เกมหลังเก็บชัยได้ทุกเกมนะฟอร์มดีจริงส่วนคูเซโร่ครับ6 เกมหลังชนะ3เสมอ1หลุดแพ้2เกมนะก็ถือว่าผลงานใช้ได้ครับแต่โดยรวมแล้วนะต้องจูนนิดนึงนะถ้าอยากแบบ เจ๋งกว่านี้หน่อยนะคือทีมเยือนไม่ทำผลงานได้ดีมากนะเมื่อเล่นในบ้านคูเซโร่ไม่แพ้ฟูเรเซ่มา5 เกมหลังสุดแล้วบอลบ้านใครบ้านมันแน่ๆนะ ฟูริเอเซ่ไม่แพ้มา6 เกมล่าสุดด้วยครับผลงานนัดแรกนะฟูเรเซ่นะก็ชนะคูเซโร่มา 2-1นี่ไง 2-1 เห็นไหมก็ผลงานโดยรวมคูเซโร่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีชนะ2ใน6เกมหลังฟูเรเซ่ชนะ2นะครับวันนี้เล่นในบ้านคูเซโร่นะน่าเชียร์อยู่นะฮะ คูเซโร่ล่าสุดที่แพ้มานะกรานี่นะ 1-0 เสมอนะแล้วก็ชนะวิลาโนวามา2-0 3 เกมหลังทีมเยือนนะฟูเรเซ่ชนะซีเอล่ามา 2-1 นะชนะโคเรนเทียนะมา 4-0 แล้วก็ มาชนะโบตาโฟโก้1-0 3 เกมหลังยิงได้ถึง7ประตูเสียลูกเดียวนะฟูเรเซ่มันฟอร์มดีว่ะนะราคาคู่นี้เปิดมาเสมอนะเอาเป็นว่าเสมออยู่เจ้าบ้านก็ได้นะครับมีโอกาสเก็บชัยนะบอลบ้านใครบ้านมันนะแล้วก็สถิติถือว่าผลงานใกล้เคียงกันนะไม่ห่างกันมากด้วยนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้เลือกเชียร์คูเซโร่บอลถ้วยบราซิลฮะ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่โคปาโดบราซิลนะฟุตบอลถ้วยนะครับเป็นพาราเนเซ่เจอบาเฮียคู่นี้แข่ง 6:30 นช่วงเช้านะก็ลุ้นคู่นี้นะแล้วก็ลุ้นคู่ที่2คู่แรกเมื่อกี้ได้เลยนะครับแข่งใกล้ๆกันเจอกันมาแล้ว22เกมเสมอ4เจ้าบ้านชนะ12นะทีมเยือนชนะ6เท่านั้นครับบาเฮียฟอร์มช่วงหลังถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะ6เกมหลังเนี่ยเก็บชัยได้เกมเดียวแพ้ถึง3เกมแล้วก็มาเสมอ2นะฮะก็3เกมหลังทำได้ดีขึ้นนะครับไม่แพ้ใครชนะ1เสมอ2ส่วนเจ้าบ้านพาราเนเซ่6เกมหลังชนะ4เสมอ1แพ้1นะผลงานโดยรวมถือว่าดีมากนะครับมีแค่หลุดแพ้เกมล่าสุดนี้เองนะฮะ ผลงานนัดแรกบาเฮีย ก็แพ้พาราเนเซ่มา 1-2 นะแล้วก็พาราเนเซ่ไม่แพ้10นัดในบ้านแล้วนะโอ้โหมันต้องในบ้านแล้วนะราคาคู่นี้เปิดมาครึ่งลูกนะเจ้าบ้านต่อนะฮะ ก็ฟอร์มช่วงหลังเมื่อเจอกันมานะพาราเนเซ่ชนะ3บาเฮียชนะ3สูสีกันนะ มาดูบาเฮียกันหน่อย บาเฮียผลงานช่วงหลังก็เสมอวิล่าโนวามา 1-1 นะฮะเปิดบ้านเสมอกามิโอมา 0-0 แล้วก็ชนะนะฮะบูซิกนะมา2-0 ถือว่าใช้ง่ายใช้ได้นะครับบอลบราซิลไม่ยิงน้อยจริงนะ ส่วนเจ้าบ้านพาราเนเซ่นะล่าสุดไปแพ้โกเอสโกมา 2-1 นะแล้วก็เปิดบ้าน ขออภัยนะไปเยือนนะเสมออัสซันโคนะมา 1-1 แล้วก็ชนะนะพาเมรัสมา 2-0 นะ ไว้ใช้ได้ไป เอาเป็นว่าคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงเลยพาราเนเซ่ในบ้าน 100% นะต้องจัดพาราเนเซ่ในบ้านแล้วนะครับผลงานดีมากๆครับคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านได้เลยนะครับก็ฟุตบอลโดบราซิลนะฮะฟุตบอลถ้วยบราซิล2คู่นี้นะคิดว่าแม่งมาหมดอ่ะมั่นใจด้วยนะครับชอบสามารถตามกันมาได้เลยนะราคาดีที่สุดในประเทศแล้วคลิกเข้ามานะครับนะเปิดทุกคู่เปิดทุกลีกครับมีทุกเวลานะครับชอบเวลาไหนก็เลือกดูได้ว่ามีไหนเตะนะครับคลิกเข้ามาได้นะครับยังไงวันนี้ฝากช่องนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกวันนี้เฮงๆกันรวยสวัสดีครับ